What's your vision?
ค่ะของมาถึงแล้วนะคะเนาะเป็นอาหารหมานะคะเป็นกระป๋องกระป๋องอาหารหมาเนาะค่ะเนาะ อาลีสั่งมาจากช้อปปี้เนาะค่ะเนาะมาขายเบิ่งนะน้องมิว ของเพิ่งมาถึงค่ะ ได้กี่กระป๋องเนาะค่ะเนาะ สั่งมากี่กระป๋อง หกกระป๋องตกกระป๋องเท่าไหร่
สามสิบ
มาเบิ่งค่ะ กระป๋องละสามสิบบาท จากช้อปปี้นะคะเนาะ อันนี้แบบ
รสไก่ผมผสมผัก
นะคะ นะคะอันนี้ก็เหมือนกัน รสไก่ผสมผัก กินผักไปพร้อมอันนี้สูตรไก่ค่ะเนี่ย มาให้โซดากับแพนด้าเนาะค่ะเนาะ นะคะ อันนี้สูตรไก่และตับเนาะค่ะเนาะ อันนี้เป็นสูตรยังค่ะ อันนี้สูตรไก่และตับ
อย่างละสอง
ใช่ อันนี้เป็นสูตรไก่ค่ะ วันนี้ของเพิ่งมาถึงค่ะสั่งจากช้อปปี้เนาะค่ะเนาะมีทุกอย่างเนาะค่ะเนาะ แค่เฮาโหลดแอปมาเนาะค่ะเนาะ สั่งสบายเลยค่ะมีทุกอย่างเนาะค่ะในช้อปปี้ราคากะเอ่อมีถูกมีแพงเนาะค่ะเนาะตาม เอ่อ ตามร้านเนาะค่ะเนาะ ไหวกินกะสิให้กินอาหารกระป๋องไปพร้อมแล้วก็อาหารแบบว่า บ้านๆพร้อมแล้วก็ อาหารกระป๋องพร้อมนะผสมผสานกันเนาะค่ะเนาะ เพราะว่ามาผสมนี่ กินแบบว่าถ้าหลีกเลี่ยงได้ก็คือบ่ให้กินก้างเนาะค่ะเนาะถ้าเป็นไปได้เนาะ ก็ใส่กินก็ส่วนมากอลีสิเฮ็ดกับข้าวให้กินก็จะเป็นต้มเนาะค่ะเนาะต้มไก่เนาะค่ะอลีก็เอาเนื้อไก่มาสับแล้วก็ต้มปลาเป็นซั่นนะคะ แกะเนื้อปลากินกินดีกินดีนะคะ <laughs> เลยสั่งมาจากช้อปปี้นะคะเนาะเป็นบำรุงพร้อมค่ะ ซับกันกินนะคะเนาะ ราคาถูกนะคะเนาะแค่เฮาโหลดแอปมา ก็สั่งได้เลยค่ะมันมีเก็บปลายทางพร้อมแล้วก็โอนพร้อมแล้วแต่เฮาสิเลือกเนาะค่ะเนาะ ค่ะดีกะ จบคลิปนี้ไปเพียงเท่านี้เนาะค่ะเนาะ ซื้ออาหารมา
เดี๋ยววันนี้ได้พาแพนด้าไปหาหมอ
วันนี้แพนด้าไปหาหมอค่ะวันนี้ ว่าครบกำหนดแล้วกำหนดฉีดวัคซีนเนาะค่ะเนาะ อาการดีขึ้นกับโซดาเนาะค่ะเนาะ อาการก็สิเป็นลำไส้อักเสบค่ะเพราะว่าช่วงนี้แบบฤดูร้อนเนาะ แบบว่าแบคทีเรียมัน เยอะนะคะเนาะตามฤดูกาลคุณหมอบอกฉันเนาะค่ะเนาะ ก็แพนด้าอาการดีขึ้นแล้วก็สีพาไปฉีดยาแล้วค่ะช่วงเย็นๆนะคะเนาะ ค่ะนี่ก็ สวัสดีค่ะสำนีแหละค่ะ